สวัสดีเกมเมอร์ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GAME BIBLE รายการที่จะรวบรวมข้อมูลเกม แบบเจาะลึกถึงระดับโมเลกุล มาเสิร์ฟให้กับเราเกมเมอร์กัน ทุกคนคงจะคิดว่าบ้านคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเราทุกคน แต่สำหรับเขาคนนี้ บ้านที่ปลอดภัยของพวกคุณนั้น จะกลายเป็นเกมสังหาร เพื่อความสนุกและความสะใจ วันนี้ GAME BIBLE จะพาทุกคนมารู้จักกับ The Ghostface หรือที่เรารู้จักกันในนาม ไอ้หวีสยอง จาก Dead by Daylight The Ghostface หรือไอหวีดสยอง มาจากภาพยนตร์แนวฆาตกรรมเรื่อง Scream หรือในชื่อภาษาไทยคือหวีดขีดสุด ที่ภาคแรกออกฉายไปเมื่อปี 1996 และปัจจุบันมีด้วยกันถึง 4 ภาค The Ghostface ชื่อจริงของเขาก็คือแดนนี่ จอห์นสัน แต่หลายคนเรียกเขาว่าเจดโอเซน เจดเป็นนักแปลอิสระ และมีประสบการณ์ชำนาญเป็นอย่างมากในด้านการแปลหนังสือพิมพ์ขนาดเล็ก วันหนึ่งในช่วงบ่ายของรัฐฟลอริดา ภายในห้องที่ร้อนและอับ เจคได้หยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาแล้วนั่งบนโซฟาเก่าเหม็นอับ เขาให้ความสนใจเป็นพิเศษกับบทความที่เขียนเกี่ยวกับการรับสมัครพนักงานที่โรสเวลล์ มันช่างประจวบเหมาะพอดี เมื่อเจคกำลังหางานอยู่เช่นกัน โดยรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูซื่อสัตย์และมากไปด้วยความสามารถ รวมกับการดูเป็นคนอัธยาศัยดี เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ทำให้เจคใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีในการสัมภาษณ์งาน ก่อนที่เขาจะได้เริ่มงานในฐานะพนักงานอย่างเต็มตัว เป็นเวลา 5 เดือนตั้งแต่เจคได้ทำงานที่สำนักพิมพ์นี้ แล้วก็เป็นเวลาเท่ากันกับที่เขาได้สร้างเหตุการณ์ฆาตกรรมในเมืองโรสเวลล์แห่งนี้ เหยื่อของเจคมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งเด็ก ผู้หญิง หรือผู้สูงวัย และศพทั้งหมดนั้น จะถูกพบที่บ้านของพวกเขาทั้งหมด สภาพของศพจะเป็นการถูกมีดแทงหลายๆ ครั้ง ราวกับแสดงให้เห็นถึงความโกรธและความรุ่มหลงในการฆ่า ทุกครั้งที่พบศพจะไม่สามารถติดตามร่องรอยของเขาได้เลย แม้แต่รอยนิ้วมือหรือ DNA บ่งบอกได้ถึงการวางแผนและการเตรียมการมาอย่างดีก่อนที่จะลงมือสังหารเหยื่อแล้วหนีไปอย่างไร้ร่องรอย หากเจคสนใจเหยื่อคนไหน เขาจะไปสัมภาษณ์เหยื่อคนนั้น แล้วทำการถ่ายรูปภายในบ้าน จดบันทึกกิจวัตรประจำวันของเหยื่อ แล้วลงมือฆ่าเหยื่อ เมื่อเวลาฟ้าลับ ในบ้านที่อบอุ่นของพวกเขา คดีฆาตกรรมนี้เริ่มเป็นที่น่าสนใจมากขึ้น แต่ทุกครั้งที่มีการสัมภาษณ์ญาติของผู้เสียชีวิต เจคจะเป็นผู้ที่สรุปเหตุการณ์ต่างๆให้กับตำรวจทุกครั้ง ทำให้เขาหลุดออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัยได้ทุกครั้ง จนกระทั่งคืนหนึ่ง เขาได้ลงมือสังหารเหยื่อภายในบ้าน พร้อมกับถ่ายวิดีโอของตัวเอง ในขณะที่กำลังสังหารเหยื่อผู้โชคร้าย ภายในคลิปเผยให้เห็นรูปร่างของเขาเป็นชายชุดดำในมือถือมีด ที่มีใบหน้าสวมหน้ากากสีขาว คล้ายกับภาพวาดสกรีมของเอ็ดเวิร์ดมัง ต่อมาไม่นาน เจคได้เขียนเรื่องราวของตัวเอง แล้วตีพิมพ์ในสำนักงานที่เขาทำงานอยู่ ในชื่อ The Ghostface Cast on Tap ซึ่งทำให้เมืองโรสเวลล์ต้องขวัญผวากับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เจคก็ได้หายตัวไปจากเมือง และทิ้งโน้ตเอาไว้บนโต๊ะทำงานของเขา โดยเขาได้ทิ้งข้อความเอาไว้ว่า ผมหวังว่าพวกคุณจะชอบเรื่องราวของผม ผมเพลิดเพลินมากกับการพรากชีวิตของพวกเขา แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะมันจะไม่จบเพียงเท่านี้ จากเจคโอเซน
ยังไงเพื่อน ล้มไม้ต้องล้มละ โดดชัวร์อย่างงี้ นี่ไงเอาจนได้อะผมเอาจนได้อะ น่าจะมีคนมารอส่องไฟปะเนี่ย โอเค หุยไวมากอะคานมานี่ น่าจะรอล้มไม้นะ ถ้าจะล้มไวขนาดนั้นฆ่าเพื่อนเลยไหมอะเรา ตรงนี้ทำเลตรงนี้ก็โอเคนะแต่ว่ามันมีไม้อยู่อะ คือด่านนี้แม่งเอาจริงๆเราค่อนข้างแพ้ทางเลยนะ เป็นด่านที่แบบไม่โอเคเท่าไหร่ นี่มันอะไรเนี่ย ยังไง แดดได้ ยังไงเพื่อน นี่ไงท่าเยอะมากๆท่าจะเยอะมากๆ
และนี่ก็คือเรื่องราวของ The Ghostface จาก Dead by Daylight ที่พวกเรา GAME BIBLE ได้นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกัน แล้วคลิปต่อไปจะเป็นตัวละครไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามพวกเรากันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่เกมเมอร์